เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ 346 ถ้าหากว่าไม่ระวังเอาเสื้อผ้าใส่ลงในเครื่องซักผ้าแล้ว ซักกระดาษนั้นจะเป็นอย่างไร ใจใหญ่มากนะ ใหญ่จนน่าตกใจ ในตอนนี้ตะคริวขึ้นหน้าของเซี่ยวอี้เฉียนไปหมด เขาไม่เข้าใจเลยสักนิด เพราะอะไรไอเศษสวะนี้ถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้ เขาเป็นแค่ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านไม่ใช่เหรอ ในเวลานี้เย่เฉินถามพิธีกรคนนั้น ในเมื่อไม่มีใครแย่งผม ผมก็ต้องหยิบเงิน100 ล้านออกมา โสมม่วงชั้นเลิศควรจะเป็นกรรมสิทธิ์ของผมแล้วใช่ไหม พิธีกรรีบพูด ขอประกาศให้ทราบว่า โสมม่วงชั้นเลิศ300 ปี เป็นกรรมสิทธิ์ของ ยังไม่ทันพูดจบ เสี่ยวอี้เฉียนรีบพูดว่า ไม่ต้องรีบ ผมจะเสนอราคาเพิ่มอยู่ ทุกคนในงานช็อกกันอีกรอบ การประมูลเริ่มต้นที่ 5 ล้าน ประมูลจนถึง 100 ล้านแล้วยังจะเพิ่มราคาอีก โสมสีม่วงชั้นเลิศนี้ไม่คุ้มกับเงินขนาดนี้เลยจริงๆ สองคนนี่บ้าไปแล้วหรือ เหวยชางหมิงรีบเตือนว่า โธ่เอ้ย ประธานเซี่ยว 100 ล้านสูงเกินไปแล้วนะ มีเงินนี่ เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ เซี่ยวอี้เฉียนถาม ถ้าประมูลไม่ได้ ยาตัวใหม่ของพวกคุณจะทำยังไง อาการป่วยของผมทำยังไง ขณะที่พูดพอดีมีชายวัยกลางคนหัวล้านวิ่งเข้ามา พูดกับเหวยชางหมิงว่า ประธานเหวยขอโทษด้วย เมื่อกี้ผมรอผลออกจากห้องแลบ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมาสาย คนที่พูดคือหัวหน้าเภสัชยกรของบริษัทผลิตยาเหวยซื่อ เขาเพิ่งจะมาจากโรงงานยาเพื่อมาช่วยเหวยชางหมิงดูแลควบคุมโสมม่วงต้นนี้ เหวยชางหมิงรีบพูดว่า ศาสตราจารย์เคอ คุณมาได้จังหวะพอดี คุณดูโสมม่วงในมือของพิธีกรสิ คุ้มกับเงิน100 ล้านไหม100 ล้าน ศาสตราจารย์เคอส่ายศีรษะแล้วยิ้ม มันไม่คุ้ม โสมสีม่วง300 ปีราคาสูงสุดในตลาดแค่30 ล้าน สูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว ราคา100 ล้านมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะซื้อ แล้วอาการป่วยของประธานเซี่ยวจะทำยังไงล่ะ เว่ยชางหมิงถาม ศาสตราจารย์เคอกล่าวด้วยสีหน้าที่มั่นใจว่า อันที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องใช้โสมม่วง300 ปีหรอก พวกเราแค่หาโสมสีม่วงที่มีอายุ100 ปีไม่กี่ชิ้น มาดัดแปลงนิดหน่อยก็สามารถทดแทนได้ ในท้องตลาดโสม100 ปีหนึ่งต้นมีมูลค่าแค่ประมาณ1 ล้าน ประสิทธิภาพสูงเกินกว่า300 ปี ในตอนนี้พิธีกรถามเซี่ยวอี้เฉียน ประธานเซี่ยว คุณต้องการเพิ่มราคาเท่าไร โปรดระบุจำนวนเงินที่ชัดเจนด้วย ไม่งั้นพวกเราจะดำเนินการต่อลำบาก หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่ศาสตราจารย์เคอร์พูด เสี่ยวอี้เฉียนได้ตัดสินใจแล้วว่า รู้สึกว่าตัวเองจะไม่ยอมถูกเอาเปรียบ หรือว่าจะเอาโอกาสนี้ให้เย่เฉินทำให้เขาเจ็บตัวไปแล้วกัน เพราะฉะนั้นเขารีบส่ายหัวทันทีและพูดว่า ผมตัดสินใจที่จะไม่เพิ่มแล้ว ใช้เงิน100 ล้านบาทนี้ซื้อของแบบนี้ เป็นเรื่องปัญญาอ่อนชัดๆ มีเพียงคนที่สมองที่มีปัญหาเท่านั้นที่จะทำเรื่องแบบนี้ได้ มีเสียงโห่ดังขึ้นในงาน ไม่มีเงินก็บอกว่าไม่มีเงิน เสียดายก็บอกว่าเสียดาย พูดคนอื่นปัญญาอ่อนนี่มันก็แค่ปลอบใจตัวเองชัดๆ เซี่ยวอี้เฉียนถูกคนจำนวนมากโห่ไล่ ในใจเขาหงุดหงิดเล็กน้อย แต่เขาไม่กล้าที่จะโต้ตอบ ทำได้แค่หน้าด้านทนต่อไป คงไม่มีใครกล้าเป็นศัตรูกับเงิน ใช้เงินหลายสิบล้านเพื่อเอาหน้าเขารู้สึกว่าไม่คุ้ม ตอนนี้พิธีกรอ้าปากพูดว่า100 ล้านครั้งที่หนึ่ง100 ล้านครั้งที่สอง100 ล้านครั้งที่สามขอแสดงความยินดีกับคุณเย่ส่งมอบ เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ มองไปที่เซี่ยวอี้เฉียนพูดด้วยรอยยิ้ม ในฐานะเพื่อน ขอเตือนสติคุณอย่างหนึ่ง โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของคุณ กินยาอะไรก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ดังนั้นผมขอเตือนคุณอย่าเสียแรงดีกว่า บทที่ 347 สายตาทุกคนมองไปที่เสี่ยวอี้เฉียน เสี่ยวอี้เฉียนรู้สึกทั้งอับอายทั้งโมโห ตะโกนด่าเสียงดัง นายน่ะสิเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ทั้งตระกูลนายล้วนเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ผมจะบอกให้กูสบายดี เย่เฉินยิ้มอย่างเย็นชา ตรงนั่นของใครใช้ไม่ได้ ตัวเองเท่านั้นที่รู้ดี ที่ควรแข็งไม่แข็ง ปากแข็งแล้วมีประโยชน์อะไร ทุกคนมองไปที่เสี่ยวอี้เฉียน เยาะเย้ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง หรือว่าท่านประธานเสี่ยวที่มีชื่อเสียงเลื่องลือคนนี้สูญเสียความเป็นชายไปแล้วจริงๆ ดูแล้วน่าจะเป็นไปได้ ไม่งั้นทำไมเขาต้องวิ่งมาประมูลโสมม่วงชั้นเลิศที่นี่ล่ะ อีกอย่างยังคลุกคลีอยู่กับเว่ยฉางหมิงของตระกูลเว่ย วันนี้ในงานมีแต่คนจากการแพทย์แผนจีน ทุกคนก็รู้ดีว่าตระกูลเว่ยกำลังศึกษาวิจัยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผู้ชาย เป็นตัวยาใหม่ที่สามารถฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย ดูแล้วเสี่ยวอี้เฉียนที่คลุกคลีอยู่กับเว่ยฉางหมิง คงอยากจะเป็นคนทดสอบคนแรกมั้ง เสี่ยวอี้เฉียนโกรธจนกัดฟันอ้าปากด่า เจ้าคนแซ่เย่อย่ามาพูดใส่ร้ายคนอื่นที่นี่ กูยังมีความสามารถแข็งแรงอยู่ เมียน้อยของตนเองยังส่งให้คนอื่นแล้วยังจะมาพูดว่ามีความสามารถถ้ามีความสามารถจริงจำเป็นต้องส่งให้คนอื่นเหรอ ใบหน้าเซี่ยวอี้เฉียนแดงก่ำพูดด้วยความโกรธจัดคุณนี่คุณกำลังพูดเหลวไหลอะไร เซี่ยวเวยเวยถามอย่างโมโห เย่เฉินทำไมคุณถึงไม่มีเหตุผลพูดใส่ร้ายคนบริสุทธิ์ เย่เฉินเห็นท่าทางทั้งสองคนนั้นทั้งโกรธทั้งกังวลหัวเราะเยาะขี้เกียจเถียงกับพวกเขา จงไปรับโสมม่วงชั้นเลิศจากมือของพิธีกรพูดกับซื่อเทียนฉีและฉินกางว่าพอแล้วที่นี่ไม่มีอะไรที่ทำให้ผมสนใจแล้วไปก่อนละพูดจบเย่เฉินก็ลุกขึ้นออกไป ซื่อเทียนฉีและฉินกางรีบพูดว่าอาจารย์เย่พวกเราไปส่งท่านไม่จำเป็นเย่เฉินโบกมือแล้วพูดผมเดินไปคนเดียวได้พวกคุณอยู่สังสรรค์กับทุกคนต่อเถอะ พูดไปเขาก็มองไปที่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลโคบายาชิอิชิโร่ที่จ้องมองซื่อเทียนฉีอยู่ในที่ลับๆตลอดเตือนสติซื่อเทียนฉีอีกครั้งว่าท่านซื่อหลังจากนี้ถ้ามีคนมาแย่งยาที่อยู่ในตัวคุณหรือขโมยยาในตัวคุณคุณไม่ต้องต่อต้านเขาอยากได้ก็ให้เขาไปเลยเข้าใจไหมซื่อเทียนฉีรีบพยักหน้าทันทียิ้มและพูดว่าอาจารย์เย่วางใจผมเข้าใจแล้วครับสายตาของฉินเอาเสวียนมองที่เขาตลอดเห็นเขาจะไปทันใดนั้นก็กระวนกระวายเล็กน้อย ถามอย่างลังเลโดยใช้เสียงสาวว่าอาจารย์เย่ฉันไปส่งคุณได้ไหมคะตอนที่เย่เฉินเห็นฉินเอาเสวียนเพิ่งมาถึงก็รู้ว่าเธอมีความในใจและดูออกว่าเธอมีอะไรจะพูดกับตัวเอง เห็นเธอในที่สุดก็รวบรวมความกล้าพูดออกมาพยักหน้าพูดว่า ได้คุณไปส่งผม ฉินเอาเสวียนมองเย่เฉินอย่างซาบซึ้งพูดด้วยความเคารพอาจารย์เย่เชิญค่ะ ฉินเอาเสวียนเดินตามเย่เฉินจนถึงประตูอย่างอ่อนน้อม เย่เฉินมองไปที่ฉินเอาเสวียนที่ท่าทางลังเลจึงเอ่ยปากถามเอาเสวียนบอกมาตามตรงคุณมีเรื่องอะไรในใจใช่ไหมฉินเอาเสวียนกัดริมฝีปากล่างพูดด้วยความเขินอายจนหน้าแดง อาจารย์เย่ท่านมองออกเหรอ บทที่348คุณเขียนมันอยู่บนหน้าแล้วผมจะมองไม่ออกได้ยังไง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า หากคุณเจอปัญหาอะไรไม่ต้องเกรงใจพูดกับผมมาตามตรงฉินเอาเสวียนลูบบนใบหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจรู้สึกสองแก้มร้อนวูบแม้ว่าเดิมทีเธอจะเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญร่าเริงและมีน้ำใจแต่เธอก็มักจะเขินอายเมื่ออยู่ต่อหน้าเย่เฉินดังนั้นเธอจึงสงบจิตใจของเธอสักพักแล้วพูดอย่างจริงจังว่า อาจารย์เย่ ฉันมีเรื่องบางอย่างจริงๆ อยากจะขอความช่วยเหลือจากท่าน เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า พูดมาเถอะ ฉินเอาเสวียนถึงจะพูดออกมา อาจารย์เย่ ฉันอยู่ในมหาลัย มีเพื่อนสนิทมากคนหนึ่ง เมื่อก่อนเธอเคยมีบุคลิกภาพที่มีชีวิตชีวาสดใสร่าเริง เอาการเอางาน แต่ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้เธอถูกแฟนของเธอล้างสมอง เธอมักจะทำเรื่องที่ร้ายแรงออกมา มีอยู่ครั้งหนึ่งถูกแฟนของเธอด่าจนอยากจะกระโดดตึก แต่ถูกฉันห้ามไว้ จากนั้นก็ถูกแฟนเธอล้างสมองอีก เตรียมตัวจะกินยานอนหลับฆ่าตัวตาย ฉันไปบอกครูถึงจะช่วยเธอไว้ได้ พูดมาถึงตรงนี้ ฉินเอาเสวียนรู้สึกเจ็บปวดใจและพูดต่อ แต่เวลานี้เพื่อนสนิทของฉันคนนี้สมองถูกล้างไปหมดสิ้น แล้วเธอไม่เพียงไม่ขอบคุณฉันที่ช่วยเหลือเธอ แต่เธอรู้สึกว่าฉันทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแฟน ทะเลาะกับฉันหลายครั้ง ถึงขั้นตัดความสัมพันธ์กับฉันอีก หลายวันมานี่ดูท่าทางเหมือนไม่มีอะไรที่ไม่ปกติอีก เพราะฉะนั้น อยากจะเตือนเธอ แต่กลับถูกเธอด่าชุดใหญ่ ฉันกลัวว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปจะเกิดเรื่องอีก เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ ล้างสมอง แฟนของเขาเป็นนักต้มตุ๋นเหรอ ฉินเอาเสวียนส่ายศีรษะและอธิบายว่า ไม่ใช่นักต้มตุ๋น ฉันเคยรวบรวมเอกสารดูแล้ว พบว่าเขาเป็นผู้ชายเลว ที่นิยมล่อลวงจีบผู้หญิง เป็นวิธีการที่ใช้พิชิตและควบคุมผู้หญิง พูดถึงตรงนี้ ฉินเอาเสวียนกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่า ผู้ชายเลวพวกนี้ดูผิวเผินและเหมือนจีบหญิงสาว เป็นคู่รักกัน แต่ในความเป็นจริง พวกเขาสามารถควบคุมเด็กผู้หญิงสาวให้เป็นวัวเป็นควายให้กับเขาได้ แม้กระทั่งยอมตายเพื่อความสุขของพวกเขา แต่หญิงสาวที่ไร้เดียงสาถูกหลอกให้ถลำลึกลงไปทีละนิด สุดท้ายก็ได้รับความเจ็บปวดที่แสนสาหัส ถึงขั้นสูญเสียชีวิต ผู้ชายเลวพวกนี้แทบจะเป็นคนเลวที่ไม่น่าให้อภัยเลย เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่า ยังมีคนเลวขนาดนี้อีกเหรอ ใช่ค่ะ ฉินเอาเสวียนพูด ก่อนที่เพื่อนสนิทของฉันจะเกิดเรื่อง ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีคนประเภทนี้อยู่ แต่ว่าฉันมาทำความเข้าใจอย่างละเอียดถึงพบว่า ที่แท้คนประเภทนี้มีอยู่ไม่น้อยเลย พวกเขาหลอกลวงผู้หญิงเพื่อหาความสุข ไม่มีจิตใต้สำนึกสักนิดเลย เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา ชีวิตของพวกเขาผู้หญิงเป็นเหมือนผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ สุดท้ายพวกเขากลับหลอกผู้หญิงเล่นเพื่อหาความสุข คนเลวแบบนี้เป็นขยะของสังคมจริงๆ ชินเอาเสวียนเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองต่อความไม่ยุติธรรม ไอ้คนเลวนี่ทำชั่วมาแล้วไม่ใช่วันสองวัน ปีที่แล้วทำผู้หญิงในโรงเรียนคนหนึ่งของพวกเราท้องแล้วกระโดดตึก ได้ข่าวว่าเขาเป็นคนยุยง ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ครั้งแรกของเธอไม่ใช่ให้เขา กลับถูกเขาด่าเหยียดหยาม สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสกปรกมาก เขียนจดหมายลาตายไว้ ว่าฉันต้องการล้างสิ่งสกปรกของตัวเอง เธอฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปในแม่น้ำ ว่ากันว่ายังถูกเขาบีบบังคับจนเสียสติให้ออกจากโรงเรียน ถึงอย่างไรผู้หญิงที่ถูกเขาทำร้ายมี 4-5 คนแล้ว ในนั้นมี2 คนที่เสียชีวิต เย่เฉินขมวดคิ้ว เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะยังมีผู้ชายที่เลวขนาดนี้ ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างมุ่งมั่นเด็ดขาดทันที ในเมื่อเป็นอย่างนี้ ผมจัดการเรื่องนี้แน่ คุณหาเวลาว่างมา แล้วพาผมไปพบเพื่อนสนิทคุณ ทันใดนั้นฉินเอาเสวียนซาบซึ้งจนหลั่งน้ำตาออกมา จับมือของเย่เฉินและพูดว่า อาจารย์เย่ ถ้าหากท่านยอมยื่นมือเข้าช่วย ฉะนั้นเพื่อนสนิทของฉันก็คงจะรอดแล้ว เย่เฉินเปิดปากพูด ตราบใดที่ยังมีเรื่องพวกนี้ แต่เรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากจิตวิทยาที่เขาใช้ ดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าจะกำจัดจิตวิทยาที่เขากำลังทำกับเพื่อนสนิทของเธอได้หรือเปล่า แต่ว่าผมจะลองดู ฉินเอาเสวียนพยักหน้าอย่างต่อเนื่อง ฉันเชื่อว่าท่านทำได้ พูดจบฉินเอาเสวียนก็พูดต่อ หรือว่าตอนเย็นท่านมาที่โรงเรียนของฉันสักครั้ง ฉันจะพาคุณไปหาเพื่อนสนิทของฉัน ได้ เย่เฉินพูด ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากเห็นผู้ชายเลวที่ล่อลวงเพื่อนสนิทของคุณคนนั้น เขาก็เป็นคนในโรงเรียนของพวกคุณด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ ฉินเอาเสวียนพูด เขาเป็นเดือนโรงเรียนของโรงเรียนพวกเรา อยู่ในโรงเรียนชื่อเสียงดังมาก หน้าตาก็หล่อ ที่บ้านก็รวย แถมยังกล่อมผู้หญิงเก่ง เพราะฉะนั้นผู้หญิงส่วนมากจะชอบเขา เป็นเพราะอย่างนี้เขาถึงล่อลวงผู้หญิงไม่หยุด เย่เฉินหัวเราะพูดว่า โอเค ผู้ชายเลวๆที่ชอบใช้จิตวิทยา ผมอยากจะพบหน้าของเขาหน่อย ให้เขาริมรสอะไรที่เรียกว่าน้ำยอกต้องเอาน้ำบง บทที่ 349 เย่เฉินนัดกับฉินเอาเสวียนเรียบร้อย เจอกันตอนพบค่ำตอนที่เธอกำลังเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จินหลิง หลังจากนั้นก็เอาโสมม่วงชั้นเลิศ300 ปีนั้นกลับบ้าน ระหว่างทางเย่เฉินโทรหาหงหา เฉินจื้อข่ายตามลำดับ โดยบอกพวกเขาว่ามีคนยังไม่ลืมเกี่ยวกับเรื่องยาที่อยู่บนตัวของสื่อเทียนฉี ดังนั้นจึงให้พวกเขาส่งคนไปป้องกันสื่อเทียนฉีอย่างลับๆ ในขณะเดียวกันให้จับตามองโคบายาชิอิชิโร่ เฉินจื้อข่ายอยู่ในจิ้นหลิงเป็นเวลาหลายปี และมีอิทธิพลอย่างมาก ดังนั้นเย่เฉินจึงวางแผนให้เขาอยู่ที่สนามบินลับๆ เฝ้าจับตามองโคบายาชิอิชิโร่ไม่ให้เขาออกไปจากจินหลิงตามอำเภอใจ เขารู้ว่าตอนนี้บริษัทผลิตยาโคบายาต้องวางแผนอยากแย่งยาวิเศษจากสื่อเทียนฉีและกลับไปญี่ปุ่นเพื่อศึกษาวิจัยส่วนผสมของมัน ดังนั้นเขาจึงวางแผนซ้อนแผน ขุดหลุมวางกับดักให้กับโคบายาชิอิชิโร่มาตกหลุมพราง ในตอนนี้โคบายาชิอิชิโร่ยังไม่รู้ว่าเย่เฉินได้วางแผนทอตาข่ายขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น คุมเขาไว้ข้างในอย่างหนาแน่น พบค่ำเย่เฉินมามหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จินหลิงตามที่นัดไว้กับฉินเอาเสวียน รอเขาอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนแล้ว พอเห็นเขามาฉินเอาเสวียนก็รีบก้าวไปข้างหน้า และพูดอย่างกระวนกระวายใจ อาจารย์เย่เพื่อนสนิทของฉันคนนั้นดูเหมือนจะกระโดดตึก ท่านรีบตามฉันไปดูเขาเถอะ เย่เฉินรีบถาม สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ฉินเอาเสวียนพูด หลังจากทานอาหารเย็นที่โรงอาหาร ฉันก็แอบจับตามองเธออย่างลับๆ ผู้ชายเลวคนนั้นก็ด่าเธออีกชุด ยังตบเธอไปอีกหนึ่งที จากนั้นก็เดินจากไป เพื่อนสนิทของฉันคนนั้นก็ร้องไห้ เดินวนไปวนมาที่สระน้ำตั้งนาน ฉันกลัวว่าเธอจะคิดสั้น จึงให้เพื่อนร่วมชั้นสองสามคนแอบเฝ้ามองเธออย่างลับๆ เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า อย่ารอช้า รีบพาผมไปเร็ว ก่อนมาเย่เฉินยังใช้โทรศัพท์มือถือของเขาหาข้อมูล เรื่องที่ฉินเอาเสวียนพูดถึงโดยเฉพาะ ถูกกลุ่มผู้ชายเลวใช้เทคนิคจีบสาว ตอนนี้มันได้พัฒนาไปถึงจุดที่มันผิดรูป ถึงขั้นเป็นจิตวิปริตไปแล้ว คนประเภทนี้ใช้การหลอกผู้หญิง ทำร้ายผู้หญิงเพื่อความสนุก แถมยังลุ่มหลง เพราะชอบอย่างนี้ก็เลยไม่รู้สึกเหนื่อย เด็กผู้หญิงหลายคนถูกพวกเขาทำให้หลงเสน่ห์จนขาดสติ ง่ายมากที่จะทำเรื่องที่ทำร้ายตัวเอง กระทั่งเสียสละชีวิต ดังนั้นในใจเย่เฉินก็โมโหและร้อนใจมาก คิดแค่เพียงจะได้เจอกับผู้หญิงคนนั้นก่อน ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ มหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จิ้นหลิง ชื่อเสียงโด่งดังมาก ติด1 ใน 3ทั่วประเทศของมหาวิทยาลัยการเงิน โรงเรียนครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม และข้างในมีสระน้ำขนาดใหญ่ ฉินเอาเสวียนพาเย่เฉินมาถึงที่สระน้ำ เด็กผู้หญิงที่ซ่อนตัวอยู่ในที่ลับ รีบวิ่งเข้ามาและพูดกับฉินเอาเสวียน ฉินเอาเสวียน ในที่สุดเธอก็กลับมา หลิวเย่วเธอป้วนเปี้ยนอยู่ที่ริมสระน้ำนานแล้ว ฉันกลัวว่าเธอจะกระโดดลงไปจริงๆ ฉินเอาเสวียนรีบถามว่า ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน หญิงสาวชี้ไปที่เงามืดๆที่อยู่ใกล้สระน้ำแล้วพูดว่า อยู่ที่นั่น เมื่อเย่เฉินมองไปเขาก็เห็นว่าเงานั้นกำลังจะกระโดด พร้อมกับเสียงดังกระโดดตูมลงไปในสระน้ำ เด็กผู้หญิงทุกคนกรีดร้องด้วยความตกใจ เย่เฉินไม่พูดอะไรสักคำ วิ่งพุ่งตรงไปกระโดดลงไปในสระน้ำแล้วอุ้มเด็กผู้หญิงที่กำลังจะจมน้ำขึ้นมา เด็กหญิงภาวนาที่ใกล้จะตาย ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าตัวเองถูกคนอุ้มขึ้นมา ยังถูกคนผลักขึ้นสู่ผิวน้ำ เธอร้องไห้ตะโกนเสียงดังว่า อย่าช่วยฉัน ให้ฉันตายเถอะ ฉันไม่บริสุทธิ์ ฉันไม่สะอาด ฉันผิดต่ออูฉี ฉันผิดต่อความรักที่เขามีให้ฉัน บทที่ 350 เย่เฉินลากเธอไปที่ฝั่ง พร้อมตะโกนอย่างเย็นชา ร่างกายที่พ่อแม่เธอมอบให้ เธอเพื่อผู้ชายเลวๆ ที่ทำร้ายร่างกายเธอไม่ละอายต่อพ่อแม่เธอเหรอ เด็กหญิงร้องไห้โฮ ได้โปรดให้ฉันตายเถอะ ผู้หญิงสกปรกอย่างฉันไม่มีหน้าไปพบพ่อแม่ ฉันมีชีวิตอยู่มีแต่ทำให้พวกเขาอับอาย มีแต่ฉันตายถึงจะทำให้พวกเขาหลุดพ้น เย่เฉินลากเธอไปที่ฝั่งอย่างสบายๆ โยนเธอลงบนพื้นหญ้า ชี้ไปที่จมูกของเธอและพูดอย่างโกรธเกรี้ยว โง่ คุณมีชีวิตอยู่ไม่เพียงแต่เพื่อตัวเอง แต่ยังเพื่อพ่อแม่ด้วย พวกเขาลำบากยากเย็นกว่าจะเลี้ยงดูให้คุณเป็นผู้เป็นคน ให้คุณเติบโต ส่งเรียนหนังสือ ไม่ใช่ให้คุณฆ่าตัวตายเพื่อผู้ชายเลวๆคนหนึ่ง พวกเขาอยากให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ กลายเป็นคนที่มีคุณภาพ ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและเพื่อสังคม ในเวลานี้เด็กผู้หญิงทุกคนร้องไห้อยู่รอบๆ เกลี้ยกล่อมว่า หลิวเย่วทำไมเธอถึงโง่ขนาดนี้ล่ะ เพื่อผู้ชายเลวๆคนนั้นทำร้ายตัวเอง เธอว่ามันคุ้มค่าไหม ผู้หญิงที่ถูกเรียกว่าหลิวเย่วร้องไห้จนระเบิดออกมาพูดว่า ฉันสกปรกมาก ผิดต่อเขา ถ้าฉันไม่ตาย เขาต้องได้รับความทุกข์ทรมาน ฉันไม่อยากให้เขาทุกข์ทรมาน ฉันอยากให้เขามีความสุข เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ดูแล้วผู้หญิงที่มีชื่อว่าหลิวเย่วจะถูกอีกฝ่ายล้างสมองอย่างหนัก ดังนั้นเขาจึงรีบพูดกับเด็กผู้หญิงทันที พวกคุณไปอยู่ข้างๆก่อน ผมขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว เด็กผู้หญิงคนอื่นๆลังเลเล็กน้อย ตาโตของฉินเอาเสวียน ที่จ้องมองเขาเต็มไปด้วยความศรัทธา พูดกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่อยู่ข้างๆว่า พวกเราไปอยู่ฝั่งโน้นให้พี่เย่ปลอบเธอ เมื่อเห็นว่าฉินเอาเสวียนพูดอย่างนี้ คนอื่นๆจึงจะพยักหน้า และทุกคนก็ถอยห่างออกไป หลิวเย่วนั่งตัวเปียกอยู่บนพื้นโคลนริมฝั่ง ปากก็บ่นพึมพำ ให้ตายเถอะ ผู้หญิงสกปรกอย่างฉันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ ฉันจะใช้ความตายเพื่อแสดงให้เห็นว่า ความรู้สึกของฉันที่มีต่อเขานั้นเป็นความจริง ฉันจะให้ความตายเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันน่ะรักเขาจริงๆ เย่เฉินดูออก ในเวลานี้ความคิดของหลิวเย่วสับสนวุ่นวายไปหมดแล้ว ต้องมีคนปลูกฝังยัดเยียดว่าเธอสกปรกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใต้จิตวิทยาแบบนี้บอกว่าเธอสมควรตายไป เมื่อนานเข้า ถึงได้ทำให้เธอเด็ดขาดมั่นคงว่าตัวเองสกปรกมาก ตัวเองนั้นสมควรตาย จิตวิทยาอย่างนี้อย่างน้อยต้องใช้เวลาครึ่งปีขึ้นไป ถลำลึกลงไปเรื่อยๆ บ่มรักไม่หยุด ไม่หยุดตั้งท้อง สรุปก็คือไอ้ผู้ชายเลวคนนั้นเพื่อทำให้เธอตายไป อย่างน้อยก็ได้ล้างสมองเธอครึ่งปีแล้ว ดังนั้นเย่เฉินจึงนึกถึงตำราเก้าเสวียนเทียน ยังมีเทคนิคการสะกดจิตทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง ดังนั้นเขาจึงรวบรวมพลังวิญญาณ ค่อยๆใช้ปลายนิ้วแตะเบาๆที่หน้าผากพูดว่า หลิวเย่ว คุณมองผมสิ หลิวเย่วเงยหน้าขึ้นทันที และมองเขาอย่างเชื่อฟัง ราวกับถูกสาป เย่เฉินถาม บอกผมมา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนที่ฉันอยู่ปีหนึ่ง มีแฟนคนหนึ่ง เพราะความประมาทจึงได้เสียตัวครั้งแรกให้กับเขา ต่อมามารู้จักอู้ฉี เขาตามจีบฉันมาตลอด ฉันก็ชอบเขามาก พอหลังจากที่เขารู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของฉัน ก็แสดงท่าทางรังเกียจฉันทันที ทุกครั้งหลังมีอะไรกับฉันแล้วก็จะทุบตีฉัน ด่าฉัน บอกว่าฉันสกปรก บอกว่าฉันผิดต่อเขา เย่เฉินพยักหน้า ใช้คำพูดและเสียงที่น่าเกรงขาม หลิวเย่วสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้ คุณจะต้องจำเข้าไปในสมองตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะแก่ตาย ห้ามลืม คุณทำได้ไหม หลิวเย่วในเวลานี้ถูกเย่เฉินกล่อม การกล่อมของเย่เฉินมีพลังงานทางจิตวิญญาณเข้าช่วย การกล่อมแบบนี้เหนือกว่าจิตวิทยาของผู้ชายเลวคนนั้น ดังนั้นเธอจึงรีบพยักหน้าอย่างเคารพและพูดว่า ท่านรีบสั่งมาเลยค่ะ หลิวเย่วจะทำอย่างสุดความสามารถ เย่เฉินพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ คุณจำไว้นะ คุณแค่ทำเรื่องที่คู่รักทุกคนในโลกนี้ล้วนทำกัน นี่เป็นทางเลือกของตัวเอง ไม่เกี่ยวกับความสกปรก อีกอย่างชีวิตของคุณมีค่าที่สุดบนโลกมนุษย์ มันไม่ใช่ของคุณคนเดียว มันยังเป็นของพ่อแม่คุณด้วย และเป็นของทุกคนที่รักคุณจริง คนที่รักคุณจริงๆ จะไม่พูดให้คุณทิ้งชีวิต ดังนั้นต่อจากนี้คุณต้องทะนงตัว ถนอมตัว ถนอมชีวิต อยู่ห่างจากผู้ชายเลว กตัญญูต่อพ่อแม่ ทำประโยชน์ต่อสังคม เข้าใจไหม
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ